โอเคครับ
สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับกับศึกมวยไทย7สีเลยเปิดไว้ 4 คู่ คู่แรกก็คือ ดาราเดชเอราวัณเจอกับคู่ชกก็คือซุปเปอร์เจ๋ง นอนพีพัฒน์หรือก๊วยเจ๋งสออุตภเปายิมคู่นี้เลยเปิด 2-1 ครับก๊วยเจ๋ง คู่ที่ 2 ลูกกลมหลวงดับป๋อมนครมหาชัยครับพบกับสิริโชคสอสริญญาสิริโชคต่อ 2-1 เช่นกันครับเลยเปิด 2-1 และคู่ที่ 3 ฟ้าสถานราชนนท์เจอกับทวนกกัมปนาททวนต่อ 19 และคู่เอกครับก็คือคู่ชก คู่เอกนี่คือคิงเกียรติเจริญชัย เปิด 19 ครับเจอกับพันพยัคฆ์สิทธิ์จ่าติ๊ก เรามาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับคู่แรกที่เด็ดเลยครับต้องบอกว่าซุปเปอร์เจ๋งกระดูกการผ่านมวยได้เปรียบคู่ที่ 2สิริโชคมวยขวางหน้าแทงดีกว่าเยอะแยะ และคู่ที่ 3 ก็คือฟ้าสถานกับ ทวนนี่คู่ขี้นะครับถ้าทวนจับในตีไม่ได้ก็เสร็จฟ้าสถาน ส่วนคู่เอกหน้ารองพันพยัคฆ์สิทธิ์จาติกครับคราวที่แล้วต่อยกันที่สตูล3 ยกเป็นต่อ 5-1 เลยทีเดียววันนี้หน้ารองครับพันพยัคฆ์สิทธิ์จาติก3คู่เด็ดครับก็มีอย่างซุปเปอร์เจ๋งสิริโชคแล้วก็พันพยัคฆ์ขอบคุณที่ติดตามชมสวัสดีครับ